เอ้ย มา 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 แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม สูตรบ่าวเฮียนพี่น้องมา เอ้ย มา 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 พี่น้องมา เต็มถาดอาญาเลยครับผม นะ มา บาดนี้มา พี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกล ในประเทศต่างประเทศครับผมมา แซ่บๆ นำบ่าวเฮียนครับผมมา ปั้นพระง่ายบายพระสวยก่อนพี่น้อง เด้อ ปู่ย่าตายายกินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวเฮียนเด้อพี่น้องมา เอิ้นหลายเทื่อเด้ <laughs> ใหญ่เอิ้นหลายเทื่อเด้ ขัดปลาเข่าถืกแส่เด้ <laughs> แซ่บครับพี่น้อง ผักกับผักแกล้มบ่มีหยังพี่น้อง ไอ้บักเขือใหญ่มื้อนี้ โคตรบักเขือพี่น้อง <laughs> เอาเก็บมาฝากมื้อนี้ โอ้ ซุปสองหน่วยก็อิ่มมื้อนี้ <coughs> แล้วก็มีแนวแก้เผ็ดพี่น้อง มีพริกหยวก พริกหวาน ที่บ่าวเฮียนเลือกเป็นสะโพกไก่พี่น้อง เพราะว่ามันมีกระดูกอ่อนให้หยำ บ่าวเฮียนมักกระดูกอ่อนพี่น้อง แซ่บ <coughs> ดูกอ่อนช่วงหัวเข่ามัน กระดูกอ่อนมันพี่น้อง ใส่กับเนื้อ มันแซ่บ กระดูกอ่อนมันแซ่บๆ พี่น้อง กระดูกหัวเข่ามัน โอ้ แซ่บครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ายาวหลายก็ตัดได้บ่เกิน 8 นาทีนะ <laughs> โทรศัพท์บ่าวเหียนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ก็จังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปบ่าวเหียน ชอบคลิปบ่าวเหียนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตาม กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวเหียนนำเด้อครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าครับผม